สวัสดีค่ะอาจารย์ดรพันธ์รณขันธพัฒน์ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาขาวิชาภาษาจีนมหาวิทยายลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ชื่ออาจารย์อนุพัตน์บงศรีนะคะเป็นอาจารย์ประจําสาขาวิชาภาษาจีนหลักสูตรภาษาจีนของเรามีรายวิชาที่น่าสนใจอาทิเช่นรายวิชาภาษาจีนเพื่อการบริการทางด้านการแพทย์รายวิชาภาษาจีนเพื่อางานอุตสาหกรรมภาษาจีนเพื่อการโรงแรมและธุรกิจออนไลน์ วิชาเหล่านี้จะช่วยเพิ่มพูนทักษะให้นักศึกษาํำไปประกอบอาชีพในการทำงานได้ในอนาคตและทางด้านสัพสูนภาษาจีนเองยังมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความหลากหลายทางด้านอาชีพซึ่งเราจะมุ่งเน้นไปที่รายวิชาฝึกงานและสหกิจศึกษาซึ่งจะเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาสำหรับการทำงานที่แท้จริงในอนาคตค่ะสวัสดีครับอาจารย์ชื่ออาจารย์สุภกรพาพิมนะครับเป็นอาจารย์สอนภาษาจีน อาชีพหลังจากสาเร็จการศึกษานะครับก็สามารถทได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นปบุคลากรทางการศึกษานะครับเป็นครูเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นพนักงานในองคอองกอ์กรภรัฐแล้วก็เอกชนไม่ว่าจะเป็นองค์กรภายในแล้วก็ระหว่างประเทศนะครับเช่นทํางานในสถานกงศุลเป็นล่ามแปลทำธุกรกิจนำเข้าส่งออกนะครับเป็นพนักงานโรงแรมหรือว่าพนักงานต้อนรับบนสายการบินนะครับนี่ก็เป็นเพียงส่วนเล็กเท่านั้นที่อาจารย์มาแนะนําถ้าเกิดว่านา้นองๆได้มีโอกาสมาเรียนกับอาจารย์แล้วก็จะรู้ว่าหลังจากที่เราจบไปเนะี่ย สามารถทำอะไรได้อีกเยอะเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมอาจาร,รย์ตีสูตเกสรนะครับเป็นอาจารย์สาขาวิชาภาษาจีนมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์แล้วก็ขอสวัสดีน้องๆนกักเรียนทุกคนนะครับที่กําลังเตรียมตัวจะเข้ามาหาวิทยาลัยในปีนี้นะครับสำหรับหลักสูตรภาษาจีนนั้นจุดเด่นของหลักสูตรก็คือณขณะนี้เรามีการทําความร่วมมือระหว่างสถาบันนะครับ ได้แก่เรามีการทําความร่วมมือกับสถาบันขงจือ่อเส้นทางสายไหมทางทะเลทําให้มหาวิทยาลัยราชภัฏนเพชรบุร์ของเรามีสนามสอบ s s k นะครับดังนั้นนักศึกษาที่มาเรียนกับเราก็ไม่ต้องไปสอบ s s k ที่ไกลๆสามารถสอบได้ที่สถาบันวิชาภาษาจีนมหาวิทยาลัยราชภัฏนเพชรบุร์ของเราครับและอีกอย่างผลสอบน,นั้นก็สามารถขอทุนไปศึกษาต่อที่ประเทศจีนได้นะครับส่วนอีกที่หนึ่งที่เราทําความร่วมมือไว้นั้นก็คือ มหาวิทยาลัยชนชาติกวางสีประเทศจีนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้านักเรียนนะครับเลือกที่จะเรียนกับเราโอกาสที่จะได้ไปแลกเปลี่ยนนะครับศึกษาต่อทีอ่ประเทศจีนก็จะมีนะครับดังนั้นฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะอาจารย์ชื่ออาจารย์อุศนาทูบัวน,นะคะเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาจีนนะคะน้องๆก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าสาขาวิชาภาษาจีนของเรามีทั้งหลักสูตรที่น่าสนใจมีโครงการแลกเปลี่ยนแล้วก็มี สูนสอบ s อชและ YCT ด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะสาขาวิชาภาษาจีนของเรานะคะยังมีเพจใน Facebook ด้วยนะคะซึ่งในเพจของเรานะคะมีข่าวสารมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเรื่องการสมัครสอบหรือว่าการรับสมัครเข้าเรียนนะคะแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆให้หน,น้องๆนักเรียนนะคะได้เข้าร่วมทํากิจกรรมด้วยนะคะ นขอฝากนะคะน้องๆ้นักเรียนท่านไหนมีคนไหนที่สนใจนะคะหรือว่าชื่นชอบภาษา,าจีนนะคะสามารถเข้าไปติดตามหรือว่าฟ o ลโล่นะคะที่เพจของเราได้เลยนะคะชื่อว่า,าสาขาวิชาภาษาจีนมหาวิทยายลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะคะเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ